ขอขอบคุณเพจผู้แปล เพจแปลไปอ่านไป เดี๋ยวแอดจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปรับฟังกันเลย Let's go
โอ้ย แกกล้าตีฉันงั้นเหรอ พ่อหนุ่มรีบไปเถอะ เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป ฉันมาที่นี่ในวันนี้เพื่อจ้างคนใช้หากว่าคุณสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ ผมจะจ้างคุณ เออ ไอ้สารเลว วันนี้แกต้องคุกเข่าขอโทษฉัน แกรอฉันก่อนเถอะ ตกลง ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ว่าเธอจะทำยังไง 10 นาทีต่อมา หลีกทางไปให้พ้น อย่ามาขวางทางฉัน สามี ไอ้สารเลวนั้นมันกล้าตีฉัน ใครมันกล้าทำร้ายภรรยาของฉันวะ แกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือยังไง นั่นมันหลิวกวาง ไม่แปลกใจเลยที่ผู้หญิงคนนั้นจะกล้าทำแบบนี้ หลิวกวางนี่เป็นใครกัน เขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก ได้ยินมาว่าเขารับจ้างทำร้ายคน และมีนักเลงเป็นลูกน้องอยู่เยอะมาก ไอ้สารเลว คุกเข่าขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าแกทำให้รองเท้าของฉันสะอาดได้ ฉันจะยอมปล่อยแกไป เอ๊ะ แกได้ยินที่ภรรยาของฉันพูดหรือเปล่า เลียรองเท้าของภรรยาฉันให้สะอาด แล้ววันนี้ฉันจะปล่อยแกไปก็ได้ <laughs> แค่นั้นเองนะเหรอ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะ คุณไปเถอะ โอ้ย แกทำอะไรนะ เอ๊ะ อุ๊ย จุก เออ อ๋อ ไอ้หนู มึงอยากตายนักใช่ไหม ทุกคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ หลีกทางอย่ามาขวางทาง มองอะไรวะ ไปเร็วๆ เออ ช่างเป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆ บังเอิญจังนะ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะมีเรื่องน่าสนุกเกิดขึ้นที่นี่นะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแก พี่หยาง พี่หยาง ไอ้สารเลวนั่นมันทำร้ายผม พี่ต้องจัดการมันแทนผมนะ จัดการมันก่อนเลย ฮะ โอ้ย ยกโทษให้ฉันด้วย พี่หยาง พี่หยางพอแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ ทำไมคุณถึงทุบตีผมล่ะ นี่คือพี่ชายของฉัน แกกล้ามายั่วยุพี่ชายของฉัน แกสมควรโดน เอ๊ะ พี่ชาย ผมขอโทษ ผมไม่รู้จริงๆว่าคุณคือพี่ชายของพี่หยาง ขอโทษ ได้โปรดปล่อยผมไป นี่คือเพื่อนของผมเอง เขายิ่งใหญ่กว่าหลิวกวางมากไม่ต้องกังวล ตอนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว พูดความจริงทั้งหมดออกมาได้เลย ตอนนี้ไม่มีใครข่มขู่คุณได้อีกแล้ว หุบปากแล้วฟังที่เธอพูดก่อน คุณพาชายหนุ่มกลับมาบ้าน และเขาขโมยเครื่องประดับและเงินไปจำนวนมาก และเมื่อฉันไปทำความสะอาดตอนเช้า คุณผู้หญิงคนนั้นก็ทำท่าทางตื่นตระหนกและบอกว่าฉันเป็นคนขโมยไป หุบปากนางสารเลวกล้าใส่ร้ายฉันงั้นเหรอ ชายคนนั้นที่ฉันพากลับมาจากผับมันขโมยเงินของฉันไปเหรอเนี่ย เพีย นางตัวเหม็น เธอกล้าทำอะไรลับหลังฉันงั้นเหรอ ไม่เปล่านะ คุณใช่ที่นางคนใช้พูดเหรอ เธอคิดว่าฉันโง่มากได้ยังไงกันฮะ ฉันให้เงินเธอใช้ไม่ได้เอาให้ไปเลี้ยงเด็กนางโง่ ฉันจะฆ่าเธอซะ เพีย เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าใครควรจะขอโทษ ครับ ถ้าไม่คุกเข่าขอโทษตอนนี้ ฉันจะไม่พูดอีกแล้ว ขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะคุณตอนนี้ฉันคงเสียชื่อเสียงและไม่มีใครจ้างงานอีกแล้ว พี่หาน แล้วจะทำยังไงกับเจ้านั่นล่ะ เกือบลืมไปเลย เอาเถอะ ไหนก็ขอโทษแล้ว ฉันจะไม่เอาอะไรมากก็แล้วกัน ขอบคุณมากพี่ชาย พื้นที่วิลล่าบนภูเขายุนติง หนุ่มน้อย ไม่สิคุณทราย คุณอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ ป้าเหอเรียกผมว่าชานเฉียนเธอเรียกแบบนั้นผมไม่คุ้นเคยเลยนะ ชานเฉียน นามสกุลของคุณคือหาน นี่คุณคือหานชานเฉียน ไม่คิดเลยว่าผมจะดังขนาดนี้ ป้าเหอก็รู้จักผมด้วยเหรอเนี่ย ขอโทษนะคะ คุณชายฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรหรอก ผมชินแล้วล่ะ เรียกผมว่าคุณชายอีกครั้ง ผมจะไม่จำคุณแล้วนะ เข้าใจแล้วค่ะ หานชานเฉียนทำอะไรอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใคร ต่อจากนี้เธอจะเป็นคนทำความสะอาดทำอาหารในอนาคตต่อจากนี้ แม่บ้าน เดี๋ยวนี้แกปีกกล้าขาแข็งเกินไปแล้วนะ จะทำอะไรไม่ถามคนในบ้านก่อนเลยหรือไง ถ้าแกไม่อยากทำอาหาร เดี๋ยวต่อไปฉันจะเป็นคนทำอาหารเอง ตกลง ป้าเหอถ้างั้นคุณทำแค่ความสะอาดก็พอแล้วล่ะนะ คิดว่าจะทำอาหารเทียบชั้นฉันได้หรือไง นายให้เธอเดือนละเท่าไหร่แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่าย มั่นใจได้เลย ผมจะไม่ให้คุณต้องจ่ายเงินแม้แต่นิดเดียว เฮ้ ป้าเหอที่นี่คือห้องพักของคุณ อะไรนะ เป็นแค่คนใช้จะให้ไปอยู่ที่ห้องรับแขกได้ยังไง แล้วถ้ามีแขกมาในอนาคตล่ะจะทำยังไง พื้นที่มีตั้งเยอะแยะ ให้ไปนอนในห้องเก็บของก็ได้ ที่นี่คือบ้านของผม ถ้าผมให้คุณอยู่ที่ไหนคุณก็อยู่ที่นั่นละ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าใครทำอะไรให้คุณไม่พอใจแล้วก็บอกผมได้เลยทันที เข้าใจแล้วค่ะ คุณทำความคุ้นเคยกับบ้านไปก่อนเถอะนะ ผมมีธุระที่ต้องไปทำ ค่ะ อีคอยดูเธอฉันจะหาทางกำจัดนางคนไซนี่ออกไปซะ ถุย เออทิ้งทำอะไรอยู่ไม่เห็นหรือไงว่ามีขยะเต็มเลยเนี่ย เออทิ้งมีน้ำอยู่ที่พื้นไปเอาไม้ถูมาถูซะ มาแล้วค่ะ ตู้วางทีวีมีฝุ่นนะไม่เห็นหรือไงพื้นห้องนั่งเล่นสกปรกมากมารีบทำความสะอาดเร็ว แล้วก็ราวบันไดนะเซ็ตด้วยนะ ระวังให้ดีล่ะถ้าทำอะไรพังขึ้นมาแล้วก็เธอใจไม่ไหวนะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่มีชีวิตได้อาศัยอยู่ในวิลล่าแห่งนี้ระวังให้ดีล่ะถ้าเธอทำตัวไม่ดีฉันจะให้ลูกสาวฉันไล่ออก หานชานเฉียนมันไม่มีอำนาจอะไรในบ้านหลังนี้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะฉันจะทำมันให้เต็มที่ถ้ามีอะไรสกปรกเรียกฉันได้ตลอดเวลาเลย ไม่มีตาหรือไงจะให้ฉันเรียกตลอดเลยงั้นเหรอ ทำทุกอย่างให้สะอาดถ้าไม่อยากโดนหักเงินเดือนครึ่งหนึ่ง ฉันจะออกไปข้างนอก ถ้าฉันกลับมาแล้วมีอะไรไม่สะอาดแล้วก็เตรียมเก็บของออกไปได้เลย ได้ยินว่าคุณอาศัยอยู่ในวิลล่าราคาแพงบนภูเขาเลยนี่ใจใจน่าอิจฉาจริงๆนี่เป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยนะ ที่นั่นน่ะกว้างมากเลยและไม่ง่ายเลยที่จะทำความสะอาดแค่คนเดียวตอนนี้เลยจ้างคนไซมาและจ่ายเงินเดือนตั้งหลายพันหยวนต่อเดือนเลยละ อาศัยอยู่ในวิลล่าราคา100 ล้านแค่เงินเดือนไม่กี่พันหยวนน่ะไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเอ๊ะดูคุณผู้หญิงคนนั้นสิ เป็นคนที่ยิ่งใหญ่แน่ๆมีบริการรุมล้อมอยู่มากมายเลย ถ้าฉันมีเงินก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละ เธอเดินมาหาเราเหรอ เจียงหลานคุณรู้จักเธอเหรอ คุณคือเจียงหลานใช่ไหม ใช่แล้วฉันเองมีธุระอะไร เพีย เออ นี่เธอทำบ้าอะไรนะ เพีย โอ้ย เธอเป็นใคร จำชื่อฉันไว้ให้ดี ฉันชื่อชิจิง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะสั่งสอนให้เธอได้เข้าใจความยากลำบาก เจียงหลาน ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้ทำร้ายคุณล่ะ เธอไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ครอบครัวของเธอไปทำอะไรไว้กับใครหรือเปล่า นางสารเลวนั่นคิดว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ ถ้าฉันมีโอกาสฉันจะแก้แค้นแล้วเอาคืนเป็น 2-3 เท่าแน่ เฮ้อถิง ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรือยังไงกัน ถ้าฉันกลับมาแล้วมีอะไรไม่สะอาด ฉันจะได้เธอออกจากบ้านหลังนี้ไปนะ ฉันเช็ดไปหลายครั้งแล้ว แต่ฉันจะเช็ดอีกครั้งค่ะ ใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้ แค่เห็นหน้าเธอฉันก็อารมณ์ไม่ดีแล้ว คุณนายเจียงให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะคะ เกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เจียงหลาน เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของเธอ ไปโดนใครทำร้ายมานะ ดูนี่สิ นี่คือฝีมือของคนไซที่ลูกเขยของคุณพามาทำงานนะ นอกจากเธอแล้วจะมีใครอีกล่ะ เป็นแค่คนใช้กล้าทำร้ายเจ้านายเลยอย่างนั้นเหรอ ออกไปที่นี่เดี๋ยวนี้ เพีย ฉันไม่ได้ทำร้ายคุณนายเจียงเลยนะ ทำไมคุณถึงได้ทำร้ายฉันกันล่ะ ถ้าไม่ใช่เธอแล้วใครจะทำกันฮะ ถ้าทนไม่ไหวแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ ครอบครัวของเราไม่ต้องการเธอ ได้ ออกไปจากที่นี่ซะ ขอโทษค่ะ ฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้ เลวจริงๆ กล้าทำร้ายเจ้านายของตัวเอง เกิดอะไรขึ้น หานชานเฉียน คนที่แกเอามามันใช้ไม่ได้เลย มันกล้าทำลายแม่ยายของแกเห็นไหม ป้าเหอ ชานเฉียน ฉันไม่อยากทำให้คุณอับอาย ขอบคุณมากที่คุณช่วยฉันไว้ ป้าเหอ คุณลืมเรื่องที่ตลาดแรงงานไปแล้วงั้นเหรอ สิ่งที่คุณไม่ได้ทำ คุณไม่ต้องไปยอมรับว่าตัวเองทำหรอกนะ ผมบอกแล้วไงว่าให้พูดความจริง และถ้าคุณไม่ทำงานที่นี่ คุณจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าครองชีพของคุณกับลูกสาวล่ะ จะไปหางานที่ตลาดแรงงานอีกครั้งงั้นเหรอ บอกความจริงให้ผมฟัง ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณนายเจียงออกไปข้างนอกและกลับมา พร้อมกับหน้าที่ถูกทำร้ายมาค่ะ แบบนี้นี่เอง กลับมาพร้อมกับใบหน้าที่ถูกทำร้ายมาอย่างนั้นเหรอ จากนั้นก็เอาความผิดมาโยนให้คนในบ้านงั้นสินะ อี เจียงหลาน อย่าท้าทายขีดจำกัดความอดทนของผมนะ ชานเฉียน แกกล้าเรียกชื่อฉันหดห้วนเลยงั้นเหรอ ฉันเป็นแม่ของซูหญิงเซียนะ แม่ ใครทำร้ายคุณ บอกความจริงมา เจียงหลาน ใครทำร้ายเธอบอกมาเถอะนะ ทำไมทุกคนถึงได้สงสัยในตัวฉัน ทุกคนเชื่อใจคนใช้ที่เพิ่งมาได้ไม่กี่วันมากกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ เอาสมองส่วนไหนคิดกันเนี่ยฮะ ไม่พูดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเรียกฝ่ายจัดการทรัพย์สินมาถามว่าคุณบาดเจ็บที่บ้านจริงไหม หรือว่าบาดเจ็บจากข้างนอกเข้ามา ใช่ ฉันโดนทำร้ายจากข้างนอกแล้วไง ทุกคนจะทุบตีฉันงั้นเหรอ นี่เธอ ทำไม แล้วมันยังไงกันล่ะ คุณมีความสามารถไปแก้แค้นให้ฉันไหมล่ะ พอได้แล้ว พวกคุณสองคนขอโทษป้าเหอซะ ไร้สาระ ทำไมฉันต้องขอโทษคนใช้ด้วยล่ะ หานชานเฉียน ฉันเป็นแม่ยายของแกนะ ถ้าไม่ยอมขอโทษก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ออกจากบ้านของฉัน หานชานเฉียนคนนี้ไปซะ อ๋อ เรื่องนั้น ขอโทษเธอซะ จากนั้นผมจะหาคนที่ทุบตีคุณจริงๆ และให้เขามาขอโทษคุณเอง ว่ายังไง อย่างแกจะไปทำอะไรได้ เธอมีทหารรับจ้างติดตัวอยู่เป็นโหลเลยนะ อย่ามาล้อเล่นนะ เรื่องนั้นช่างเธอ แต่ฉันไม่อยากกลับไปอยู่ที่บ้านเก่าๆอีกแล้ว ขอโทษ ขอโทษที่ฉันใจร้อนเกินไปหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เอาละทีนี้บอกผมมาได้แล้ว ว่าใครมันกล้าทำร้ายคุณ ฉันไม่เคยเห็นและไม่รู้จักเธอมาก่อน เธอบอกว่าเธอชื่อฉีจิ้ง ฮะ มันเป็นไปได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นไม่พอใจลูกสะใภ้ตระกูลหานงั้นเหรอ ตอนที่ฉันอยู่ในตระกูลหาน ฉันโดนดูถูก จนมาอยู่ในตระกูลซู ก็โดนมองว่าเป็นขยะ เธอเลยอยากช่วยฉัน นายรู้จักเธออย่างนั้นเหรอ นายช่วยฉันแก้แค้นเธอได้ไหม แล้วในอนาคตฉันจะปฏิบัติตัวดีๆกับนายเลย ไม่ได้ คิดว่าจะมีความสามารถกว่านี้ซะอีก ถ้าทำไม่ได้แล้วจะมาพูดโอ้อวดทำไม ไม่ว่าเธอจะไปไหนก็จะมีบริการไปด้วย 12 คน และพวกเขาคือหน่วยรบพิเศษที่ปลดเกษียณแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาจะไปจัดการได้เลย บริการ 12 คน เธอเป็นใครกันนะ แม้แต่ตระกูลเฉิงเทียนก็ไม่กล้ายั่วยุเธอ ตระกูลหยุนเฉิงเทียนไม่กล้ายั่วยุเธอ เจียงหลาน เธอไปทำอะไรมาทำไมถึงไปยั่วยุผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่มากขนาดนั้นกัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยพบเธอเลยนะ ไม่ต้องห่วง ถ้าแค่ทำร้ายแค่นี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เราด้วยความสามารถของเธอ สามารถทำลายตระกูลซูทั้งหมดได้ในข้ามคืนเลยละ แต่เธอบอกว่าจะทำให้ฉันอับอาย ฉันไม่เข้าใจความหมายของประโยคนี้เลย ฉันจะออกไปข้างนอก ระวังตัวด้วยนะ โรงแรมเพนินซูล่า หนุ่มน้อย ตอนนี้ที่นี่ห้ามใครเข้าไป เราคงอนุญาตให้เข้าไปไม่ได้นะ ฉันจะเข้าไป พวกนายกล้าหยุดฉันไหมล่ะ หนุ่มน้อย อย่าหาเรื่องพวกเราดีกว่า ถ้ากล้าก้ามเข้ามาอีกก้าวเดียวอย่าหาว่าเราหยาบคายก็แล้วกัน ถ้าฉันจะเข้าไปก็ต้องได้เข้า หนุ่มน้อย ขออภัยที่เสียมารยาท อุ้ย เข้ามาให้หมดเลย จัดการพวกเราไปได้2 คนเลยงั้นเหรอ แข็งแกร่งมาก ไม่ต้องกลัว จะปล่อยเข้ามาขอปัญหาไม่ได้ ทุกคนโจมตีเขาเลย